สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชภการ ลุนเจริญพรชัย รหัสนักศึกษา หกสองสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม หมู่เรียน หกสิบสองทับหนึ่งเก้า วันนี้นะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับพิธีการอาราธนาศีลค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ ค่ะ การอาราธนาศีลนะคะ เป็นการกล่าวขอศีลแก่พระภิกษุค่ะ เพื่อตั้งจิตรักษาศีลของตนนะคะ ให้มีความบริสุทธิ์ งดเว้นจากการทำชั่วทั้งปวงค่ะ ค่ะ การที่เรากล่าวเพื่อเป็นการขอพรพระสงฆ์นะคะ ให้ศีลแก่เราเพื่อที่เราจะรักษาศีลของตนค่ะ งดเว้นจากการทำชั่ว ซึ่งการอาราธนาศีลนะคะ มีความสำคัญอย่างมากค่ะ เพราะเราจะต้องกล่าวคำอาราธนาศีลก่อนที่จะเริ่มพิธีกรรมต่างๆ ทางพระพุทธศาสนาทุกครั้งค่ะ คำว่าอาราธนานะคะ เป็นศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์ค่ะ แปลว่าเชื้อเชิญ การอาราธนานะคะ จึงหมายถึงการเชื้อเชิญพระสงฆ์ให้ศีลค่ะ หรือการขอรับศีลจากพระสงฆ์ การประกอบพิธีกรรมต่างๆ ในพระพุทธศาสนานะคะ เริ่มต้นด้วยการอาราธนาศีล โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้พระสงฆ์เตือนสติของเรามิให้กระทำความผิดค่ะ แล้วตั้งใจรักษาศีล รวมทั้งเป็นการชำระล้างจิตใจบริสุทธิ์ เพื่อรับรองการประกอบความดีต่อไปค่ะ การอาราธนาศีลในงานนะคะ มักเป็นหน้าที่ของพิธีกรค่ะ แต่ถ้าไม่มีพิธีกรนะคะ เจ้าภาพจะอาราธนาเองก็ได้ หรือจะขอให้ผู้คนในงานคนใดคนหนึ่งอาราธนาก็ได้ค่ะ หรือจะกล่าวพร้อมกันก็ได้ค่ะสำหรับคำอาราธนาศีลนะคะ จะมีดังนี้ค่ะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ซึ่งคำแปลนะคะ คือ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอศีลห้าข้อ พร้อมทั้งพระรัตนตรัย เพื่อประโยชน์แก่การจะรักษาต่างๆกัน อานิสงส์ของการรักษาศีลนะคะ คือสำรวมระวังกายและวาจาให้ดีค่ะ ไม่ไม่มีโทษ พระพุทธเจ้านะคะ ตรัสอานิสงส์ของศีลไว้ว่า ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลย่อมเจริญด้วยโภคทรัพย์ มีความไม่ประมาทเป็นเหตุ กิตติศัพท์อันงามของผู้มีศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลนะคะ ย่อมฟุ้งขจรไป ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลจะเข้าสู่บริษัทหรือสมาคมใดๆก็ตาม ย่อมเป็นผู้องอาจ ไม่เคอะเขินเข้าไป ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลเป็นผู้ไม่หลงทำการกิริยา คือไม่หลงตายค่ะ ผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ค่ะ